คลิปนี้บักเฮียนเขาจะมาสอนเมียผมว่าการรับแขกผู้ชายอ่ะพอเจอแขกปั๊บต้องทำไงอ่ะเริ่ม
น้ำฟ้าฟังสมจิตนะ
ฟังสมจิตค่ะพี่เห็น
การรับหน้าบ้านนี่ถ้ารถไม่เบรกอย่าให้มันเข้ามา
ถ้ารถไม่เบรกอย่าให้เข้ามาโอเค
สี่คนนี่ไม่ต้องไปถึงบ้านเราสี่คนไม่โยกับดีกับผมเรื่องห้องสอง
เอา เรื่องห้องสอง
ถ้ารับแขกนี่ไม่ได้คือว่าแขกนี่แขกไม่ใช่ว่าแขกที่ออฟร้านค้าที่ว่าแบบ ร้านอาหารนะคือว่าแขกประจำบ้าน
ไม่ใช่นะ ประจำบ้านอ๋อมันมีแยกสถานะด้วย
หมายถึงว่าใช่คือว่า เราแยกหลังคาไว้คือว่าไม่ต้องสืบพันธุ์ไม่ต้องใส่สวม
แยก อ่าเอาไว้สืบพันธุ์
ไม่ต้องยังไม่มีสุเพศสัมพันธ์ก็
อ๋อเพศสัมพันธ์
สร้างคนได้
อ๋อแล้วการรับนี่เราต้อง
แต่ว่า
entertain ยังไงคอยพูดคอย
เล่นต้นกับแจ่มหรือว่าสร้างลูกได้แต่ว่า ผู้หญิงกับผู้ชายอะไรอย่างนี้
อ่ะอย่าเริ่มเลยเนี่ยพอเจอผู้ชายนั่งอยู่ปั๊บเราไปอ่อยผู้ชายไงเอาสอนเลย
ให้ปุ๊บ ให้ต้องครบที่อะไรจำได้แล้วก็จะนอนไปที่ว่า
นอนเลยเจอผู้ชายนั่งแล้วนอนเลย
พักผ่อนจะเปิดราคา ให้นอนแต่พวกเราไงอากาศ
ต้องนอนเจอผู้ชายนั่งอยู่แล้วนอนเลย
เขา
นอนแล้วทำไงต่อคะ
ปุ๊บไม่ต้องนอนเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ต้องหมุนเมืองนอกก็ไม่ต้องกิน
อ๋อแล้วไม่เวลาเจอผู้ชายเราต้องเข้าไปทำไงเจอผู้ชายปุ๊บนอนเลย
อย่า เราต้องแยกโดยที่ว่าแขกสถานไม่ให้คนไหลตายได้โดยไม่หิวข้าว
ไม่หิวข้าวไม่
ปุ๊บ
เขาถาม
แขกนี่เขาไม่เข้าใจพี่น้ำฟ้า
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เฮ้ยฟังก่อนนะ
อ่า
ทุกคนฟังก่อนแขกนี่ไม่ใช่ร้านอาหารผู้แขกรับแขกไข่มูใช่แขกประจำบ้านเขาบอกแขกเข้ามาบ้านปุ๊บเอาน้ำมาเสิร์ฟปุ๊บไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ใช่แขกแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ คนยังไม่ออกได้ที่บ้าน
ไม่เหียนตอนนี้เหมือนว่าเองเจอเหยื่อคือเป้าหมายนั่งแล้วเองเริ่มต้นเองต้องไป
เขา แล้วผู้ชายนี่คือมันนอนด้วยเหรอ
อ่า
ปุ๊บฟังก่อนถอย
อ่า
ปุ๊บหมายถึงว่าปุ๊บถ้าเราคิดเงินปุ๊บไม่ต้องไปทำอะไรปุ๊บบาเบอร์เลยนั่งข้างบนปุ๊บเขาพอใจปุ๊บ
มีเบอร์ด้วย
เขาพอใจปุ๊บเขาชี้ตรงเลย
ชี้ตรง
ชี้ให้หน้าขวามั่ง
ถ้าเขาพอใจเขาชี้ตรงเลยแล้วชี้เอาไปทำอะไร
เว้ยไปนอนโรงแรมมาเลยห้องข้างมี
อ๋อนอน นอนแรมนั่งนับผมหรือหวีผมกัน
เขาค่อยชี้ไปแต่ใจเราก็ไม่ไป
อ๋อแล้วไปโรงแรมไปทำอะไรกันจับมือหวีผม
ไม่ใช่สมมติว่าอาบนวดเหมือนไม่ใช่ของหนูเขาตรงเข้าไปเลย
อาบอบนวดอาบอบนวดแล้วรับแล้วทำไง
ยังไม่บอกวิธีได้ยี่สิบแล้วไม่ยอมฟัง
ฟังดี เนี่ยพอเริ่มต้นผู้ชายมันนั่งหัวโดแล้วเองจะไปอ่อยยังไง
ให้ผู้ชายชี้ตรงเลยปุ๊บถ้าผู้ชาย
เนี่ยก็เองจับมือเขาเนี่ยเองเอาไงเองก็คุยต่ออ่ะยังไง
ปุ๊บ วิธีแรกคือปุ๊บถ้าเกิดทำร้านอาหารปุ๊บนั่งตรงปุ๊บ คนนี้ปุ๊บเขาก็ออกมาเลยใช่ไหม
อ่า
มองนอกเหมือนกัน
อ่าอ่า
ปุ๊บถ้ารับแขกก็คือว่าถ้าแขกเข้ามาปุ๊บสวัสดีค่ะไม่ต้องสวัสดีปุ๊บ ถ้าแขกต่างถิ่นปุ๊บมาหาใครคะเขากดกิ่งเขาก็ไม่มั่วถ้าแขกมาปุ๊บ
อ๋อ
เขาก็ต้องรู้ว่าถ้าไม่น้อยปุ๊บก็ถามว่าหาใคร
ไม่ไม่แล้วก่อนประเด็นแรกใครโยนมาเราถึงรับ
รู้พูดยังไม่ดีนะ
ใครโยนแขกมาเราถึงรับรับแขกนี่คือโยนมาแล้วรับได้เลย
ปุ๊บ แบบเราสิจะไปทำ
ฮะ
ถ้าจะมารับแขกผู้ชายปุ๊บ
อ๋อ
ไอ้นี่มันปุ๊บมาหาใครถามมันก่อน
มึงมาหาใครถามก่อน
อ่ะถามเลยถามเลยอ่ะถามเลยอ่ะถามเลย
มึงมากับใคร
เอ๊ะ
ผมมาคนเดียว
ถ้าอย่างนี้น้องฟ้าเป็นลูกสาวก็ปุ๊บเขายังไม่ถึงสากลก็ว่า
เดี๋ยวเมียผมมาตามเจอนะ
ปุ๊บอันนี้เป็นกูกับมึงรถคันเดียวมาต้องกองข้างนอก
ไม่แต่มือจับกันอยู่นะ
ใช่เขาไม่ใช่แฟนพี่อย่าเพิ่งจับ
ไม่ใช่แฟนก็จับได้ใช่ไหม
ได้แต่ว่าน้องฟ้าอย่าเพิ่งจับเพราะต้อง
อ๋อแต่หนูอะถ้าไม่ใช่แฟน
รอรับรถประจำทางก่อน
ถ้าไม่ใช่แฟนหนูไปจับผัวหนูเตะเลยนะ
ใช่อันนี้ไม่ใช่ผัวคือพ่อกับลูกไปก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งพี่โล
อันนี้พ่อกับลูกอ๋อไม่ใช่ผัว
อย่าเพิ่งโลสิ
อ๋อ
โลโล
เพราะหนูเนี่ยเจอผู้ชายนะหนูจับมือผัวหนูเตะเลยอะ
เรา ปุ๊บ เตะเลยสิเขายังไม่มีเพศสัมพันธ์คือว่าสร้างมนุษย์เนี่ย
แค่จับมือกับใครก็ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ต้องหญิง40
อ้าวยังไงล่ะ
บาท
อ้าว
อ๋อพี่ใจเขาบอกเขาต้องใช้เสื้อเหลือง
อ้าว อันเนี้ยพอเองเจอเหยื่อแล้วเองทำไงต่อ เราต้องลองทักทายเหยื่อเหมือนเอง
ทำนี้นะ พี่เขาบอกว่าเขายังไม่เอาค่อย
แต่ถามดิถามเลย
ถามว่าอะไร
ก็ถามเหมือนว่าเราเสนอเขาเราทำไง
เสนอว่าอะไรบ้างพูดว่าไงบ้าง
ก็คุณจะจับแขกแล้วไง
มันไม่จับมันบอก
ก็ลองถามก็ก่อนดิ
มึงเอากูไหม
ไม่
ให้ถามคำนี้เลยเหรอ
เออเอสต่อไป
จะดีเหรอ
ไม่รู้อธิบาย
เอส
จะดีเหรอ
อย่าเพิ่งเชิญแขกก็มา
เอสเขาถามแล้วเอากูไหม
เอาฟังดูกล้องแบบ
เอามองกล้องเอา
หยุดมึงเอากูไหม
เอาครับ เอาบุญเอาบุญผมจะเอาแต่บุญครับ
ไม่ได้พี่เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ผมเอาแต่บุญครับผมสร้างบุญผมสร้างบารมี
มันไม่มีเงินมันจะให้เงินจ่ายไม่เอาปุ๊บพอกล้องดูหน้ากล้องปุ๊บคำถามต่อไป
อ๋อ ถ้าจ่ายให้คือไม่มีใครจ่ายให้ไม่ให้เอา
ใช่ปุ๊บถ้าเขา
ต้องจ่ายเท่าไหร่อ่ะผมต้องจ่ายเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
มึงฟังกูด้วยปุ๊บ กูเอา500ได้ไหม
500มีราคา
ผมมีอยู่10,000 อ่ะ
มี10,000
ไอ้เหี้ยโอเค 500
500 ทำไมน้อยจัง
ห้องน้ำ ห้องแต่มึงไม่เบิกให้เอากับย่าก่อน
อ่ะรู้ได้ไงพ่อ
เออ
เอากับยาย่าก่อนด้วย
ผมตายพ่อผมตายไปแล้ว
แสดงว่ายาย่าเคยสแปร์เป็นออกให้ก่อน
มึงไม่ยอมเอาในเมื่อยังเป็นมึงก็รู้นายย่าเราจะเข้าออกไปได้ไงให้ลุงปาเขานอนให้ลุงสาว
ยาย่าออฟออกไปได้
อ้าวแล้วจะไป
เขานอน ปุ๊บเขาอนุญาตให้ห้องสองแล้วคือว่านี่เงินตรงนี้ไม่ต้องออกไปกด นายย่าอย่าเพิ่งไปกินรอบสองมาเจอกันไหมเนี่ยวันที่3
อืม อืม
วันที่สาม
เออ
มึงนัดกูวันที่27ไหมไอ้เหี้ย
เออ
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่เขียนเท่าไหร่
มึงนัด26แท้ๆวันนี้ไหม
วันนี้
เออเออเออ
26วันนี้ 26
ปุ๊บ
เออ
กูก็มาตรงเขาจะได้หลังคาจะได้เลื่อนปุ๊บไม่เกี่ยวกับบอกแจ๊คก่อน
อืม
นี่
เดี๋ยวก่อนให้เลยวันที่หนึ่งไปก่อนวันที่หนึ่งมันเกิดผม
ไม่ได้พี่จะเพิ่งพูดมึงนัดกูวันนี้ไหม
ไม่ได้ ผมไม่ได้นะใครนะ
นัดมึงนัดกูกับบอยมึงเพิ่งมากินได้ย่างว่ายังอันนี้
ได้ผมยังไม่
บอยไปกินเนื้อย่างด้วย
แขกใหม่ ปุ๊บ แล้วกูเอา500มึงมี10,000มึงให้ป้าไปยืมป้าไปยาย่าให้ก่อนได้
ยา
เอา
ไหม
ย่าเป็นตัวให้ยืมก่อนตลอดอ๋อเขา
กูอีก
ให้กูกินไปก่อนก่อนถึงวันที่2วันที่1ใช่ไหมอู้หลานจะได้กินข้าวด้วยมึงก็จะได้นอนมึงก็ยังไม่ต้องกลัวกูเป็นผู้ชายด้วยอย่างนี้
มีเงิน อืม
โทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์
อ๋อ
ปุ๊บ
โทรศัพท์ขอตั้งเมียก่อน
ไม่ได้เมียคือเอากับแขกกูก่อนญาติกูก่อน
เออเออ
เพราะยังเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะ
เออ
ยาย่าเป็นญาติแล้วตอนนี้ออกเงินให้ก่อนเนี่ยแล้วค่อยมาใช้คืน
เพราะยังมันถูกเพราะยัง กูจะให้นอนปุ๊บ
ใช่ไหมพี่เห็นแล้วค่อยมาใช้คืน
กูขออีกครั้งเดียว2วันก็ได้แต่ว่าปุ๊บอยากนอนไหมยาย่าอยากสวนน้ำฟ้าอยากสวนเพราะยังมันไม่เกี่ยวกับเสกคาถาสัมพันธ์คือว่าปุ๊บไม่ต้องโทร เอากับ ค่อยก่อนได้ไหม
เฮ้ยพี่แกพูดไม่หยุดเลยนะพูดได้ดีอ่ะ
อ๋อ
พูดดีมาก
ปุ๊บ
พูดดี
ใช่
อย่าเพิ่งสัมพันธ์ไม่งั้นกูไม่ผูกโยงให้มึงกับเมียมึงนะกูไม่บอกนะแก
มาก แต่เดี๋ยวจับมือผัวเขาอยู่อ่ะ
รู้แล้วแต่ค่อยก็มีเมียเนี่ยเมียค่อยเขายังเข้าช่อง8ไม่ได้เลข 8 หมายถึงว่างวดที่2ไหม
เขาช่างเหมือนอ๋อ
พวกมึงจะได้นอนไหมถ้ามึงมาสวนไอ้เหี้ยเอ้ย
คิวแรกไปยัง พี่เหียน
นี่ไงคิวแรก
ผมเหรอ
ใช่มึงไม่ต้องโทรคือว่าเอากับเจ้าก่อนเงินกูใน
เออ
อ๋อ
นั่น
เอากับยาย่าก่อน
เป็นล้านเลยข้างบนบ้านกูมึงไม่ต้องถึงหมื่น
ยาย่าโอ้รัสยาดาราช่องสามอ่ะ
มึงไม่เอาปึ๊บไม่ต้องให้เขานอนจะได้รู้เรื่อง
เอ้ยต้อง
สรุปพี่เหียน
งวดที่สองไหม
คนแรกใครคะคนแรก
ไม่รู้ไม่เอาไม่ยุ่งกูยังไม่มาเลยกูชื่ออย่างที่ไหนอะ
อ๋อ
อืม
ใจมึงอยู่ไหนอะ
เออ
อ๋อแล้วเขาให้ทีเท่าไหร่พี่เหียน
ไม่เอาแล้วพี่ไม่ต้องยุ่งไม่ไหวอะ
ไม่ไหวใช่ไหมสวยเลือกได้
อืม
ไม่ได้เงินใครก็ได้งวดที่สองไม่ต้องนอนก็ได้
อืม
อ
อ๋อ
นี่ก็มาอืย่าง
ม
ใครก็ได้
ผู้ชายไม่เกี่ยวกับห้องน้ำพวกเรา
อืม
ใช่ไหมยาย่าก็ได้ 2 บาทก็ได้
ไม่แล้วในห้องน้ำเข้าไปทำอะไรกันคะ
เขาไปดูดยา ถ้าเอาจริงยังไม่เปิดเลย
หมายถึงอะไร
ไม่จำเป็นกับผู้ชาย
อ่
เออ
ต้องยังอยู่ในมุมนี้ต้องมายัง
า
ห้องน้ำเข้าไปดูดยา
แขกนะ ร่างกายแขกสถานน่าตาย
อืม
กับยาย่าก็ได้10 บาท2 บาทก็ได้9 บาทก็ได้ไม่บ่อย
กับ 2บาท 2 บาทก็ได้ด้วยเหรอ
ได้งวดที่สองคำถามที่สองปุ๊บไม่ต้องนอนกับผู้ชายก็ได้
2 บาทได้แล้ว
ได้เพราะว่าอย่างเงินหมื่นก็ยังหมื่นสองเราไหมก็กินไม่ยาก
โอ้ถูก หลอกหรือเปล่า
ไม่สรุปเองจับแขกแล้วกูจะให้มึงสอนวิธีการจับแขกเองจับได้ยัง
ก็ไปจ่ายเงินให้ควายกับเขาเขาจะได้เงินไหมล่ะ
อ๋อจ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อน
เขาต้องการบ้านอย่างเดียวเลยอ่ะ
จ่ายเงินก่อน
อืม
อ่ะ
ต้องจ่ายก่อน
กูงงกับมึงนะเนี่ย
ไม่งั้นก็ไม่ได้นอนใช่ไหมไปรษณีย์บางบานไหม
<laughs> ต้องจ่ายเงินก่อนต้องจ่ายเงินก่อน
เอ๊ะ
ครับ
วันที่สอง
สมมุติว่าแขกก็มาอ่อยอ่ะแล้วเองจะปฏิเสธยังไงอ่ะเองบอกปฏิเสธแขกเนี่ย เองบอก
แขกที่ไหนอะขายมุ้งที่ไหนสระบุรี
อ่ะ
เออ
เขาว่าอะไรนะพี่
นะพวกเขาซื้อข้าวก๋วยเตี๋ยว
แขกที่ไหนขายมุ้งสระบุรี
หมายถึงอะไรอะ
แขกขายมุ้ง
ไม่พี่จะนอนไหมนี่
แขกขายมุ้ง
งั้นต้นไม่ต้องมา
อืม
เฮ้ยเห็นแกเรื่องมากไปนั่งก่อนสิ
เอาไม่จ่ายเงินกูก็ไม่เอาเลย
แล้วไอโยมันนัดไปเอาที่ไหนโยอะ
อ่าเออเออ
ไม่เอาแล้ว
ไอโยให้มาเท่าไหร่
ไม่ต้องพูดสิคนบอก
ไม่มีงานรับลงฟักทองอยู่เดี๋ยวรับงานไปแล้ว
กูไม่ทำ
ทำงานไปแล้ว
งานต่อไปไอ้ต้องทำรับเงินไปแล้ว
เฮ้ยกูไม่เอาอ่ะกูมีแค่
ไม่ได้
สวัสดี
สัมภาษณ์แล้วกรุงเทพ
แค่สัมภาษณ์ได้เท่านี้แล้วทำไงต่อล่ะ
ไม่รู้สิใครเป็นคนทำ
เอาต้องอีก20ไหมถึงจะไปต่อ
ไปไหนอ่ะ
ก็พูดสอนหนูว่ารับแขกยังไงไงคะ
เอ ส
ได้
ลองปฏิเสธผู้หญิงนะ
ไม่ใช่ก็เอามา20จะนอนแต่พวกเจ้าไหม
เอ็กลองปฏิเสธเลย
ก็เอากันในห้องน้ำเสียศักดิ์ศรี
ผมมีเมียแล้วผมซื่อสัตย์กับเมีย
อ่า
ก็22คำถามเทปจะได้เสร็จ
ผมนอนผมนอนกับพี่ไม่ได
มึงไม่ต้องมาบอกกูกูก็มีเหมือนกัน
้
นี่เจ๋งกว่า
เออ
เออ
ด้วย
ใช่
ไง
ไหมเจมจะมาชุบตัว
ไง
โอเค
โอเค
มาเรื่องอะไร
เนี่ย